สวัสดีค่ะไม่กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูนะคะแบบน,นี้เราก็เอามากินที่บ้านนะคะนี่นะคะมีจำเริงมีอะไรรพอมไปหมดเลยนะคะนี่ค่ะเขาให้ผักมาเยอะนะคะไอ้นี้เราไม่ได้เอาซื้อจากข้างนอกมานะคะแต่ยังไม่ได้ทานนะคะเราก็เลยแช่ไว้ก่อนด้วยเราก็เอามาทานนี่นะคะนี่ค่ะใส่ผักนี่นะคะผักนะคะใส่ชอบใส่าาแบบนี้นี่นะคะ กินกันได้เลยนะคะอร่อยแซ่บๆนะเลยคะ่ส่วนนี้เส้นนี้เส้นน,นีน่อาหารอะไรก็ได้นะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวกินได้ไม่ปรุงน้ำปลานะคะเพราะว่าเขาเค็มอยู่แล้ว เยอะดีนะคะชอบใส่มะละค่ะมะละมะละให้มันน้อยน้อยมะละอร่อยนะคะขมขมน้อยนิดนิดหน่อยแต่ก็อร่อย อากาศร้อนมามาฝนตกป๊อปป๊อปป๊อปไอไอ้น,นี่เขาจะเป็นหมูหมูสดนะ,ะ,ะ,นะะคะหมาลูกซีงเขาคงหมักเอาไว้อะ อร่อย่าอร่อยมากกินเหมือนยู่ที่ลาเลยจ้ะนี่ใส่แบบนี้เลยครับนี่แหละซื้อมานะคะแต่ว่าไม่ได้กินที่ลานะคะแล้วก็มากินที่บ้านเตยกินได้ตลอด ตอนนี้นะคะไม่ห่วงผักให้เยอะน้ำเปล่าก็ฟรีถ้ากินที่รานนะคะเพราะว่าก๋วยเตี๋ยวกำลังร้อนๆนะคะมันก็เลยอร่อยก๋วยเตี๋ยวนี่ต้องกินแบบร้อนๆหน่อยอุ่นๆหน่อยถึงจะอร่อย เนี่ยมา,มาละทอบางคนไม่กินผักเลยนะเนี่ย อร่อยขนาดนี้กินเหมือนเด็กเลยหกน้ำเขาแบบว่าไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากเลยผัก ไปอีกเหลือนิดหน่อยน,นี่เขาเรียกว่ากินวิ่วน้ำตกแท้ๆกินจนเหงื่อออกเลยนะคะมันร้อนพัดลมก็ยังสู้ไม่ได้เพราะมันร้อน มักอะไรไม่จานี่ค่ะอร่อยมาก โอ้ทำไมร้อนจังเลยนะี่พัดลมไปอยู่ตรงไหนเหนอพัดลมแห่งขึ้นฟ้าดูสิมันก็เลยไม่ก็เลยร้อนเป็นคนกินเหมือนเด็กดูสิต้องใช้กระดาษที่ชู่ หกคะ่ะหกอ,อืมค่ะอ,อ,อร่อยนะเพดเพดๆๆด เตี๋ยชอบกระเดิงกินมะละก็ขมนิดๆิดค่ะมะละ แล้วมะละมะละสดก็จะหมดแล้วค่ะก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ่ะเดคลิปมันจะยาวนะคะขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงมีความสุขขอให้วันนี้เป็นวันแม่ก็ขอพ่อแม่นะคะ ทุกคนนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะคะบูรษากษากุ้งของาทุกค่ะบ๊ายบายจ้าไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ